ตอนที่7เป็นชู้เลวมากไหม ถาม ดิฉันเป็นคนเลวมากไหมคบกับคนมีภรรยาแล้วแถมเป็นเพื่อนกับสามีเก่าของตัวเองเวลาอยู่ใกล้กันกับเขาจะรู้สึกถึงแรงดึงดูดเกินห้ามใจทั้งเขาและดิฉันต่างก็ไม่สามารถอธิบายว่าทำไมถึงดึงดูดกันและกันได้มากมายขนาดนี้ แต่ที่กับคนดีๆไม่มีเจ้าของที่มาชอบดิฉันกลับไม่รู้สึกอะไรด้วยไม่อยากให้ความหวังหรือแค่หลอกใช้พวกเขา มันแปลว่าดิฉันเป็นคนบาปจึงชอบคนดีไม่ได้ใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้พยายามเลิกอยู่แล้วพอหันมาเชื่อกรรมวิบาก ดิฉันยิ่งฝืนห้ามใจตัวเองหนักขึ้นแม้เขาร้องไห้คร่ำครวญขอมีอะไรด้วยและสัญญาว่าจะเลิกกับภรรยา ดิฉันก็พยายามหนักแน่นให้กำลังใจให้เขาอยู่กับภรรยาต่อและตั้งใจว่าจะเลิกประพฤติผิดในกามอย่างเด็ดขาด เท่านี้เพียงพอที่จะเปลี่ยนเส้นทางคนบาปได้ไหมคะ ก่อนอื่นมาตั้งต้นทำความเข้าใจเรื่องดีเรื่องเลวกันให้ชัด ตรงที่คุณบอกว่าไม่อยากให้ความหวังหรือหลอกใช้ผู้ชายที่มาชอบ หรือแม้พลาดพลั้งก่อพฤติกรรมผิดๆไปแล้ว ในที่สุดก็สำนึกได้กลับใจและเอาตัวเองพ้นออกมาจากโลกสกปรกเสียได้ เหล่านี้ล้วนสะท้อนให้เห็นว่าเนื้อแท้ของความเป็นคุณใช่จะเลวร้ายหรือเป็นคนบาปหยาบช้าแต่อย่างใด ทำผิดแล้วสำนึกผิดเป็นเรื่องของคนดีไม่ใช่คนชั่ว สิ่งเดียวที่ทำให้คนคนหนึ่งถลำลงไปสู่ความชั่ว คือการพลาดทำผิดและไม่ยอมรับว่าผิดกับไม่คิดจะทำอะไรให้ดีขึ้น ถ้าคุณเจอใครคิดถึงแต่คนอื่นไม่พูดให้ร้ายเอาแต่พูดประสานตลอดจนอุทิศแรงกายแรงใจเพื่อสังคมครองตัวบริสุทธิ์ผุดผ่องแบบพระแบบชี อันนั้นคงแปะป้ายคนดีที่สว่างโร่ให้กับเขาได้อย่างเต็มใจ แต่หากเจอใครที่เอาแต่คิดถึงตัวเองปากคอเราะร้ายและมีชีวิตอยู่เพื่อกอบโกยช่อฉนฟาดฟันลูกเขาเมียใครดะไปหมด อันนั้นคุณคงประทับตาไอ้เลวหรืออีเลวติดหน้าผากเขาอย่างไม่รีรอ แต่คุณไม่ใช่และที่เห็นเห็นกันอยู่ทั่วไปก็หาได้มีรัศมีเทพหรือกลิ่นอายเปรตฉายชัด คนส่วนใหญ่บางทีก็คิดถึงตัวเองบางทีก็คิดถึงคนอื่นบางทีพูดด้วยความโกรธบางทีพูดด้วยเมตตา บางทีทำด้วยความโลภบางทีนึกอยากเสียสละ อันนั้นคุณจะไม่จดจำไว้ว่าแสนดีหรือแสนร้าย แต่จะมองว่าเขาหรือเธอต่างก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง อาจกลับไปกลับมาได้พลาดพลั้งเผลอใจได้แล้วกลับสำนึกผิดได้ ตัวคุณเองก็คนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกัน อย่าเพิ่งพิพากษาว่าตัวเองเป็นคนบาปเพียงเพราะความประพฤติผิดในกาม ถามตัวเองว่าศีลข้ออื่นคุณบกพร่องไหม ถ้าไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ช่อฉนเพ่งจะเอาทรัพย์ผู้อื่น ไม่พูดจาด้วยจิตสกปรก ไม่ร่ำสุรายาอี พูดง่ายๆว่าถ้าศีลส่วนใหญ่ยังดีอยู่ ก็แปลว่าคุณไม่ได้เห็นแก่ตัว ไม่ใช่คนเลวร้ายจนน่าอดสูอย่างที่คิด เอาละ ถ้ามองกันที่จุดเริ่มต้นว่าคุณไม่ใช่คนใจบาปสันดานหยาบหนา แล้วทำไมถึงเกิดเรื่องน่าละอายขึ้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเป็นคนนี้ที่ทำให้วาบหวามแบบผิดๆได้รุนแรง คำตอบคือ คนที่เคยผิดพลาดทางกามบ่อยๆ หรือมีมลทินทางกามติดตัวอยู่ก่อน เมื่อพบและรู้สึกผูกพันกันภายใต้เงื่อนไขผิดๆ มักเกิดแรงดึงดูดที่ยากจะยั้ง บาปน่ะส่งแรงดึงดูดให้เข้าหากันทางเพศได้ยิ่งกว่าบุญอยู่แล้วครับ เพราะกามราคะและเพศรสนั้นเข้าข้างอกุศลอยู่แล้ว ยิ่งถ้าต่างฝ่ายต่างมีบุญเก่าตกแต่งรูปร่างหน้าตาให้ดูดีน่าติดใจ ก็ยิ่งปรุงให้รสของกามระหว่างกันน่าพิสมัยถึงใจเป็นทวีคูณ และหากเคยชวนกันปีนต้นงิ้ว ร่วมทุกข์ร่วมทรมานกันมาแต่ปางก่อน ก็จะกระตุ้นให้หูฝ้าตามัว ลืมโลกลืมชีวิตได้แรงขึ้นกว่าหนไหนๆ ถ้าไม่ชวนกันหยุด ก็จะร่วมทำผิดแล้วลากกันลงต่ำไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ระหว่างตักตวงรสอัศจรรย์ทางเพศ คุณและเขาจะหน้ามืดตามัว มองไม่เห็นหรอกว่ากำลังโดนม่านหมอกของอกุศลครอบงำอย่างน่ากลัวเพียงไร ต่อเมื่อเสพเสร็จแล้ว อิ่มหนำแล้ว สติสตังจึงค่อยกลับคืนมา จึงค่อยรู้ตัวว่าที่เพิ่งเสพผ่านไปนั้น สกปรกน่าสะอิดสะเอียนปานใด อาจเปรียบได้กับคนหิวข้าวไส้กิ่ว ตอนนั้นใครเอาอาหารจานไหนมาวางก็ตะกุมตะกรามกินหมด ยิ่งถ้าได้เนื้อเผ็ดเผ็ดดิบๆ จะยิ่งอร็ดอร่อยยั่วลิ้นคนหิวเป็นพิเศษ ต่อเมื่อสวาปามเข้าไปจนท้องป่อง พินิจของในจานใหม่ นั่นแหละจึงค่อยพบว่า เป็นตับสดไส้อ่อน หรือเนื้อหมักที่มีหนอนเต้นระบำยิบยิบอยู่ตรงโน้นนิดตรงนี้หน่อย คราวนี้จะเกิดปฏิกิริยาตาโต คลื่นเหียนอาเจียนอกอากอย่างไร ก็คงไม่ทำให้รู้สึกดีขึ้นได้ และที่สำคัญเมื่อหิวตาลายอีกก็พร้อมจะกินอย่างไม่พินิจพิจารณากันอีก เนื่องจากติดนิสัยบุ่มบามมุมมามยามหิวเสียแล้ว กามที่ผิดเป็นสิ่งเสพติดได้ยิ่งกว่าเนื้อรสเด็ดแต่คงไม่ถึงขั้นเฮโรอีนเพราะเฮโรอีนนั้นออกฤทธิ์กดประสาทคุณได้เหมือนยักษ์ปักหลันรังแกคนแรงน้อย ส่วนกามผิดๆนั้นแม้มีอำนาจรุนหลังหนักหน่วงเพียงใดก็เหมือนเปรียบมวยได้ถูกคู่ มันไม่ได้มีกำลังมากกว่าคุณ หากคุณไม่ยอมล้มมวยก็สู้กันได้หลายตั้งหลักฐานคือ กามไม่เคยทำให้คุณสติเลอะเลือนขนาดลืมหมดว่าเขาหรือเธอเป็นของคุณหรือของคนอื่น ทุกย่างก้าวก่อนถึงเตียงยังมีโอกาสสำนึกได้เสมอว่าที่จะเกิดขึ้นคือพฤติกรรมปกติหรือการมีชู้ คนที่คบชู้มีหลายพวก พวกที่เห็นกันมากขึ้นในยุคนี้คือค่อยๆทำใจเฉยชากระทั่งความชาเฉยพอกพูนหนาขึ้นบดบังแสงสว่างสิ้นสำนึกผิดชอบชั่วดีอันเป็นส่วนประกอบหลักของจิตมนุษย์ เมื่อสำนึกผิดชอบชั่วดีทางกามหมดลง ก็แปลว่ายางอายหายสูญ สำนึกผิดชอบและความละอายด้านอื่นๆก็จะพลอยเหือดแห้งไปด้วย ธรรมชาติจะสร้างความกระด้างขึ้นมาแทนความละอายต่อบาปเพื่อให้ทนมีชีวิตแบบมนุษย์อยู่ต่อไปได้ มิฉะนั้นจะต้องฝันร้ายราวกับวนเวียนอยู่ในป่ามืดน่าสะพรึงกลัวกันทุกคืน อีกพวกหนึ่งคือสำนึกผิดเจ็บปวดและทรมานเหมือนตัวมีแผลใหญ่เต็มตัวหรือคล้ายเป็นโรคเรื้อนที่คันคะเยอได้ตลอด ยิ่งเกายิ่งแสบแต่ไม่เกาก็กระสับกระส่ายหาความสุขในชีวิตไม่ได้ เมื่อสั่งสมความรู้สึกผิดมากขึ้นถึงจุดหนึ่งความสุขในรสกามจะหายไปหรือเหลือน้อยเต็มทนกามกลายเป็นความน่าอึดอัดรู้สึกสกปรกจนทนไม่ไหวบีบให้ต้องตัดใจเลิกราในที่สุด พวกนี้ไม่ต้องใช้กำลังใจในการหักห้ามมากนักเพราะถือว่ามีความทุกข์เป็นตัวช่วย แบบสุดท้ายหายากหน่อยคือไม่ต้องสะสมความรู้สึกผิดนานเกินไป แค่ครั้งสองครั้งก็สำนึกและตั้งใจแก้ตัวใหม่ทันที ต่อให้มันจุกอกอย่างไรหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ยอมทำผิดอีก พวกนี้จะลบความรู้สึกแย่ๆหรืออาการดูถูกตัวเองได้ในเวลาไม่นานนักเนื่องจากยังไม่ทันอ่อนแอก็บำเพ็ญขันติบารมีจนแข็งแรงเอาน้ำดีล้างน้ำเสียจนสะอาดได้เร็ว ผลที่เห็นได้ชัดคือความอดทนต่อความชั่วจะสูงขึ้นไม่เฉพาะความผิดในกามแต่ความผิดความเลวร้ายอื่นๆก็ผ่านประการขันติเข้ามาได้ยากกว่าเก่า สรุปว่าถ้าบาปที่ผ่านมาทำให้คุณเกิดสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น หรือกระทั่งเปิดโอกาสให้คุณบำเพ็ญขันติบารมีเป็นผู้มีความเด็ดขาดกับการละความชั่ว ก็ถือว่าคุ้มแล้วและเกินพอสำหรับการเปลี่ยนเส้นทางคนบาปมาเป็นนักบุญ คนเราถ้าสามารถแยกได้ชัด ว่ากรรมใดเป็นโทษควรละให้ขาด กรรมใดเป็นประโยชน์ควรเพิ่มให้มากก็ได้ชื่อว่าสร้างที่พึ่งให้แก่ตนในระยะยาว แม้ต้องผ่านการผจญภัยเปื้อนเปรอะเลอะโคลนแห่งบาปบ้างก็ช่างเถอะล้างๆหน่อยก็สะอาดแล้ว จำไว้บอกคนอื่นเถอะว่าอบายจะรักษาเส้นทางของตัวเองไว้จนกว่าจะมีกำลังใจยิ่งใหญ่กว่าอบายมาเอาชนะ กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันอาจเริ่มจากศรัทธาในความดีอาจเริ่มจากการกลัวบาปกลัวกรรมและพัฒนาขึ้นเป็นการหักห้ามใจ คุณจะไม่รู้สึกฝืนลำบากนักหากตั้งสัจจะรักษาศีลให้ครบวงจรไปเลยเพราะอานุภาพของศีลย่อมส่งผลให้ใจเป็นสุขสงบแม้ต้องผ่านอุปสรรคผ่านเครื่องลองใจยากๆในช่วงต้น แต่พอพ้นช่วงลองใจของธรรมชาติไปแล้วกายใจของคุณจะปรับสมดุลเข้าสู่สภาพปลอดโปร่งสบายและทำให้คุณมั่นใจว่าเมื่อยืนข้างสว่างความสว่างย่อมทอรังสีอบอุ่นความรู้สึกทั้งชีวิตจะแตกต่างและไม่กลับไปอยู่ในโลกมืดอันหนาวเย็นอีก